สวัสดีทุกท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่กับร้าน Rin Cha แล้วก็น้องนัทสับปะรดอีกแล้วนะฮะ วันนี้น้องนัทจะพาทุกท่านมาทำเมนูที่มีชื่อว่า ซากุระลิ้นจี่โซดานะฮะ โดยที่จะใช้น้ำเชื่อม กลิ่นซากุระของลองบีชนะฮะ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะฮะ เทลงไปในแก้วชงเลย แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อม ลิ้นจี่ของควีนนะฮะ หรือว่าจะเลือกใช้เป็นของติ่งฟงก็ได้นะฮะ ยี่สิบมิลลิลิตร เหมือนกันนะฮะ โอเค เทลงไปเลย น้ำเชื่อมของควีนนี่ก็จะได้สีสันที่สวยงามนะฮะ เหมือนกับดอกซากุระนะฮะ หลังจากนั้นก็เติมโซดาลงไปในแก้วชงนะฮะ สักนิดนึง เทลงไปเลย หลังจากนั้นก็จัดการคนคนคนให้เข้ากันนะฮะ นี่คนแบบนี้เลย โอเค พอคนเสร็จแล้วนะฮะ ก็จัดการเทลงไปในแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำโซดา เทตามลงไปจนเต็มแก้วนะฮะ อ่า มันก็จะได้เป็นเมนูที่เป็นทูโทนแบบนี้นะฮะ ด้านล่างเป็นสีชมพูหน่อยๆ อ่า เสร็จแล้วก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะฮะ ในส่วนของรสชาตินี่ก็จะมีความเปรี้ยวหวาน นิดๆของลิ้นจี่แล้วก็มีความหอมของซากุระนะฮะ สดชื่นมากๆเหมาะกับ ช่วงร้อนๆแบบนี้เลยทีเดียว ต้องลองฮะ ลิ้นจี่ซากุระ